เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wee thailand นะวันนี้ผมได้รับรถแล้วโอ้ผมดีใจมากเลย GSX-R750 ของผมนะ โอ้โหหลังจากทำมาเกือบเดือน โอ้ คิดถึงมันมากเลยอะคือไม่เคยคิดถึงรถตัวเองขนาดนี้มาก่อนเลยนะ โอ้ทุกคนผมอยากบอกว่าสรีระแบบการขับขี่เนี่ยมันคือแบบ มันคือสปอร์ตพันชัดๆเลยอะคือโอ้โห คือมันคือสปอร์ตพันอะแบบค่าขี่อะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องผมมากเลยนะน้องชายแท้ๆของผมนะที่ขับ TNT 300หน่อยพาผมมารับรถนะ พาผมมาเอารถ บอกกันว่าน้องผมนี่เด็กมากเลยม.4 เองแต่ตัวแม่งเบ้อเร่อเลย บางคนอาจสงสัยนะทำไมน้องชายผมม.4 จริงเหรอตัวแม่งอย่างแบบ <laughs> น้องผมมีใบขับขี่นะอันนี้พูดไปก่อนว่าน้องผมมีใบขับขี่ก็ ไม่อยากให้ดราม่าว่าทำไมเอาเด็กมาขับบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยโอเคมาต่อกันที่ GSX ของผมนะผมอยากบอกว่ามันโอ้ยผมมีความสุขอะคือ เอ้ย ตอนแรกอะคือผมอะจะอัพซีซีแต่ด้วยช่วงตอนเนี้ยมันเป็นโควิดไงแล้วแบบ ทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมดเลย ก็เลยโอเคไม่เป็นไรเราตัดสินใจแปลงเป็น fairing ละกันเพราะว่าผมอะจริงๆผมไม่ได้ชอบขี่รถเร็วแบบว่าไม่ได้ชอบแบบโอ้ยพูดแบบขี่เร็วอะไรขนาดนั้นอะผมชอบแบบว่ารถทรงสปอร์ตอยากหมอบท่าขี่เท่ๆอะไรเงี้ยนะ <coughs> ก็เลยตัดสินใจแปลงแม่งเลย แล้ว แบบ happy อ่ะชอบอ่ะ ไม่ผิดหวังเลย คือต้องบอกนิดนึงว่ารถผมเนี่ย มันจะสรีระมันจะคล้ายๆตัวพันมากกว่ารถของพี่แจ็คที่ผมเคยไปถ่ายคันแรกนะเพราะว่ารถผมเนี่ย มีการใส่ตัวยกโช้ค แล้วคือพอใส่ตัวยกโช้คใช่ไหมเบาะมันจะสูงขึ้นแล้วก็รถผมใส่เกียร์โยงด้วยแต่รถพี่แจ็คอะคือเดิมหมดเลยเกียร์เดิมเบาะเดิมเบาะนี่แถมปาดด้วยนะ แต่ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้ feel แบบทรงแบบสปอร์ตพันแหละท่าขี่นะ โอ้โหขับสนุกขึ้นเยอะเลยอ่ะ จะเห็นได้ว่ารถผมมีกระจกนะฮะ <laughs> ขาดไม่ได้เลยผมเนี่ย โดยส่วนตัวนะกระจกนี่แบบต้องมีอ่ะ วันนี้อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะเอาเป็นว่าแค่พูดแบบว่าเฮ้ยผมมารับรถอะไรเงี้ยนะ สถานีต่อไปนะ อาจจะเป็นใส่ quickshift ใส่ shifter นะ เตะเกียร์ปั้งปั้ง
Know I gotta make it out the cold for the best show. Please don't try, never show my back. Bitch, don't cry, just move that tag.
ว้าย <laughs> ไอ้ก้า น้ำก็เดินโดนกูหมดเลย